สิ่งที่จ่าแบงค์จะต้องทำในทุกๆเช้า นั่นก็คือการวิ่งออกกำลังกาย จ่าจำไม่ได้แล้วว่าตนเริ่มติดใจการวิ่งตั้งแต่ตอนไหน อาจจะเป็นตอนที่ซ้อมวิ่งเพื่อจะสอบเข้าโรงเรียนนายสิบ ตอนวิ่งไล่กวดเพื่อนสมัยยังเล็ก หรือตอนไหนก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ ไม่สำคัญอะไร เช้าวันนี้จ่าแบงค์ก็วิ่งเหมือนทุกวัน ตื่นมาวิ่งตั้งแต่ตีห้า แต่ไม่รู้เมื่อคืนไปโดนตัวไหนมา เกือบจะแปดโมงแล้ว จ่าแบงค์ยังวิ่งอยู่เลย แต่จะวิ่งเพียงอย่างเดียว มันก็แลดูน่าเบื่อ สิ่งที่จ่าแบงค์ต้องพกติดไปตลอดการวิ่งออกกำลัง ก็คือหูฟัง แต่วงเล็บก้อนพลาสติกสีขาวสองชิ้นที่ถูกยัดไว้ในรูหูทั้งสองข้าง ส่วนตัวของขนมครก ผสมกะทิ แป้งข้าวเจ้า น้ำอุ่น น้ำปูนใส คนให้เข้ากัน เสียงผู้หญิงฟังดูมีอายุดังออกมาจากลำโพงหูฟัง ขณะนี้จ่าแบงค์กำลังฟังรายการทำอาหารทางวิทยุ ซึ่งตามจริงจ่าก็ไม่ได้ต้องการฟังแต่แรก เพียงแค่เปิดค่าเวลารอรายการเพลงลูกทุ่งที่ฟังประจำ นำข้าวสุกใส่เครื่องปั่นตามด้วยน้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ ปั่นจนละเอียด
เฮ้ยหยุดนะ
การทำหน้าขนมครกใส่กะทิ น้ำตาลทราย เกลือ แป้งข้าวเจ้า คนให้เข้ากัน
ไม่หยุดกูยิงนะเว้ย
จ่าแบงค์ได้ยินเสียงแว่วๆ เฮ้ คงจะเป็นเสียงพวกคนงานละมั้ง ตั้งกระทะหลุม ทาน้ำมันพืชให้ทั่ว เทกะทิที่เป็นตัวขนมลงไป ให้ได้เกือบถึงขอบหลุม เอาเฮ้ยจ่า จ่าหยุดมันที เสียงนั้นดังขึ้นกว่าเดิม จ่าแบงค์เริ่มตะหงิดใจ พวกคนงานมันทำอะไรกันวะ ทิ้งไว้ให้ตัวขนมสุกดี จากนั้นเทกะทิส่วนหน้าลงไป โรยด้วยหน้าต่างๆ ข้าวโพด ต้นหอมและฟักทอง จ่าโว้ย จ่า เสียงดังใกล้เข้ามากว่าทุกครั้ง จ่าหันขวับด้วยสัญชาตญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ทว่าสิ่งที่พบก็คือไอ้โม่งคนหนึ่งกำลังวิ่งตรงเข้ามา เอาเฮ้ย จ่าตกใจ ขาทั้งสองเกี่ยวกันสะดุดล้ม ร่างขมำลงไปกองอยู่บนพื้น บ้าเอ้ย เทวินอุทานออกมาขณะวิ่งผ่านไป หันหลังไปตะโกน
ไม่เป็นไรนะจ่าเฮ้ยไปช่วยดูจ่าด้วย
ว่าแล้วก็หันกลับมายังเป้าหมาย เฮ้ย หยุด กูยิงนะ ทั้งสองวิ่งลับไป จ่าแบงค์ค่อยๆยันร่างของตนขึ้นมา เห็นผู้ชายสามสี่คนวิ่งผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว ก่อนจะมีอีกสองสามคนวิ่งเข้ามาช่วยดูอาการ พร้อมประคองจ่าให้ลุกขึ้น ในขณะนี้สติเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่สามารถประติดประต่อเรื่องราวอะไรได้ เขาไม่ได้ยินแม้แต่คำถาม เป็นไรมากไหม เจ็บตรงไหน อาการเป็นไง ของพวกคนงานที่เข้ามาช่วยเหลือ จ่าแบงค์ได้ยินเพียงแค่ เมื่อขนมครกเริ่มสุก ใช้ช้อนแคะขึ้นมานำสองฝาประกบเข้ากัน ยกเสิร์ฟ เทวินวิ่งตามไอ้โม่งเข้ามายังลานจอดรถ รถกระบะรถเก๋งรถบรรทุกรถเต็มไปหมดจอดอยู่บนลานดินแห่งนี้ เขาจำได้ว่าเห็นไอ้โม่งวิ่งหลบเข้าไปหลังรถบรรทุกแต่เมื่อตนตามเข้าไป กลับพบว่ามันหายไปเสียแล้ว อยู่ไหนวะ เขาหันซ้ายแลขวาพร้อมกระบอกปืนในมือมองหาจนทั่วแล้วก้มตัวลงต่ำหาตามใต้ท้องรถ ทันใดนั้นเองเทวินลุกพรวดขึ้นมา เมื่อเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์ถูกสตาร์ทเวรแล้วไงหันกลับไปทางต้นเสียงพบรถกระบะคันหนึ่งกำลังส่องไฟหน้า เมื่อมองเข้าไปในกระจกเห็นไอ้โม่งกำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เทวินหันปากกระบอกไปที่มัน เฮ้ย แต่ยังไม่ทันจะสิ้นเสียง รถกระบะของไอ้โม่งพุ่งออกมาเทวินไม่รอช้าตัดสินใจกดลั่นไก ปัง ปัง กระสุนนั่นสร้างรอยร้าวบนกระจกได้เพียงเล็กน้อยแต่รถกระบะของไอ้โม่งยังพุ่งตรงเข้ามา เทวินพยายามจะเล็งไปที่ล้อแต่ด้วยความที่มันแล่นเข้ามากระชั้นชิดเขาจึงตัดสินใจกระโดดหลบไปอีกทาง รถกระบะแล่นจากไป บ้าเอ้ย เขาสบถกับตนเองก่อนจะลุกยืนขึ้นมา มองไปด้านหน้าเทวินเห็นรถกระบะคันนั้นพุ่งตรงไปยังประตูลวดเหล็กอย่างเต็มกำลัง ปัง มันพุ่งกระแทกจนกลอนหลุดกระเด็นออกมา ประตูลวดเปิดอ้าออก ไอ้โม่งได้เป็นอิสระเทวินได้แต่ยืนจ้องมองอย่างทำอะไรไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่า ผู้ใหญ่ปรีดากับพวกที่วิ่งตามมาทีหลังตรงเข้ามาหานักสืบ ปล่อยมันไปได้ไงวะ ฉัตรชัยวิ่งมาสมทบ เขาหันไปทางคู่หูแสดงสีหน้าโกรธจัด แม่งเอ้ย ใครจะไปรู้ว่ามันมีรถวะ ผู้ใหญ่เข้ามาปลอบ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้คนตามล่ามันเอง เทวินหันมาแสดงสีหน้าหมดหวังแต่มันไปโน่นแล้วนะครับ จะกวดมันทันเหรอ ผู้ใหญ่หันมองไปยังประตูทางออกที่กำลังเปิดอ้าซ่าขณะนี้มองไม่เห็นแม้แต่เงาของรถคันนั้น แต่ผู้ใหญ่กลับเผยรอยยิ้มออกมา ไม่ต้องห่วง ในหมู่บ้านของผม ไม่มีใครหนีผมพ้นหรอก ไอ้โม่งเล่นรถกระบะออกมาจากปรีดาฟาร์ม มันเร่งความเร็วให้สูงสุดเท่าที่จะสามารถบังคับทิศทางได้ เหลือบมองไปยังกระจกมองหลังไร้วี่แววของผู้ติดตาม ให้มันได้แบบนี้สิวะ รอยยิ้มปรากฏออกมาใต้ผ้าคลุม ไอ้โม่งเริ่มวาดแผนในหัวแทนที่จะขับตรงไปข้างหน้าไอ้โม่งตัดสินใจเลี้ยวรถไปด้านขวา หมู่บ้านคลองบางพงแห่งนี้มีทางลัดเลาะไปสู่ถนนใหญ่ได้หลายทาง ถ้าหากเลี่ยงเส้นทางหลักไอ้พวกนั้นก็คงไม่มีปัญญาตามเจอ กูนี่มันฉลาดจริงๆรถแล่นเข้าไปถึงเขตชุมชนไอ้โม่งชะลอความเร็วลง เพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจของพวกชาวบ้านกระสุนสองนัดที่ไอ้โง่นั่นยิงเข้ามา ไม่ได้สร้างรอยร้าวอะไรมากคงไม่มีใครสังเกตหรอกเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็เปิดวิทยุฟังเพลงสบายใจ ขณะที่รถกระบะแล่นไปเรื่อยๆ จู่ๆไอ้โม่งก็เหลือบมองข้างทางหญิงแก่นางหนึ่งกำลังยืนขายหมูปิ้ง มีเรื่องน่าประหลาดใจเล็กๆไอ้โม่งคิดว่าหญิงแก่คนนั้นกำลังจ้องมองมาที่รถเมื่อขับผ่านมาไอ้โม่งลองมองไปที่กระจกอีกครั้งพบว่าเธอยังคงจ้องมองอยู่ มองอะไรวะคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง รถแล่นต่อไปเรื่อยๆแต่เมื่อยิ่งผ่านไปไอ้โม่งก็เหลือบไปเห็นชาวบ้านหลายคนจ้องมองไปด้วยแววตาแปลกๆอะไรของพวกมันวะ เกิดคำถามคาใจเข้าอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งได้เหลือบไปเห็นชาวบ้านคนหนึ่งล้วงโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วทำทีกดโทรออก แม่งทำอะไรวะนั่น ไอ้โม่งคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ มีชาวบ้านหลายคนจ้องมองมาที่รถกระบะด้วยสายตาแปลกๆก่อนจะพากันนำโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่าง แล้วนำมันแนบที่หู อีกทั้งบางคนก็นำขึ้นมาทำทีเหมือนตั้งกล้องถ่ายรถของเขา ชิบหายแล้วไงหรือว่า ทันใดนั้นมีเสียงแตรรถดังมาจากด้านหลังไอ้โม่งรีบเงยหน้ามองกระจกเห็นกลุ่มรถขนาดใหญ่กำลังไล่มาอยู่ไกลๆ นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้โม่งเร่งความเร็วเต็มที่ แล้วจะทำไงดีวะไอ้โม่งพยายามคิดหาทาง จะว่าไปแล้วทางข้างหน้าอีกไม่ถึงห้าร้อยเมตรก็จะถึงถนนใหญ่ เอาวะอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสรอดไอ้โม่งหันกลับมาด้านหน้า ทว่ามันตกใจสุดขีดมีรถบรรทุกหกล้อกำลังพุ่งสวนเลนมาบรรลัยละมันไม่รอช้าหักพวงมาลัยเข้าขวาสุด รถของไอ้โม่งรอดพ้นจากการประสานงากับรถบรรทุกไปฉิวเฉียดแต่ด้วยการเลี้ยวอย่างกระทันหันส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป รถกระบะพุ่งเข้าป่าข้างทางกระแทกเข้าอย่างจังกับต้นไม้ขนาดใหญ่ รถยนต์หลายสิบคันที่วิ่งกวดมาหยุดชะงัก ประตูรถเปิดออกเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านและพวกคนงานต่างวิ่งมาก่อไทยมุงรอบๆรถกระบะของไอ้โม่ง และแล้วประตูรถกระบะก็เปิดออก ปรากฏร่างของไอ้โม่งในสภาพสะบักสะบอม มันค่อยๆคลานออกมาจากรถ เทวินและฉัตรชัยรีบเข้าประชิดตัว ซ่านักนะมึงอะ จับคนร้ายกดลงที่พื้น นำกุญแจสวมที่ข้อมือทั้งสอง เมื่อเห็นว่ามันถูกสยบแล้วผู้ใหญ่ปรีดาตรงเข้ามา คว้ามือจับไปที่หมวกไอ้โม่งของคนร้าย ไอ้หนอนเน่า ไหนกูขอดูหน้ามึงหน่อยสิ ว่าแล้วก็กระชากมันออก จอย อนุวัฒน์เอ่ยชื่อนั้นพร้อมแสดงสีหน้าประหลาดใจ จอยไหนครับ ไอ้จอยลูกน้องผมไง ผู้ช่วยโจ๊กตอบ คนไหนเหรอ ก็ โจ๊กยืนนึกเหมือนไม่รู้จะอธิบายยังไง จำตอนที่เข้ามาที่บ้านได้ไหมตอนที่มีพวกคนงานมาต้อนรับนะ ไอ้จอยก็คือคนที่ผอมๆหัวโล้นๆน่ะ อ่า อนุวัฒน์นึกย้อนไปถึงช่วงที่เข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรก จำได้ว่าตอนเข้ามาหน้าบ้านผู้ใหญ่ เห็นคนงานสี่ห้าคนมายืนต้อนรับ พยายามนึกถึงคนตัวผอมๆหัวโล้นๆ อ่า จำไม่ได้อะครับ อ้าวแล้วผมจะอธิบายยังไงล่ะเนี่ย โจ๊กเกาหัว ไว้รอดูหน้ามันเองละกันอีกเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็พาเข้ามาละ ชายหนุ่มยิ้มแย่ๆงั้นก็ได้ครับ ถัดจากทั้งสองไปไม่กี่สิบเมตรสังวรกับผู้จัดการโกกำลังยืนสนทนากันด้วยทีท่าตื่นตระหนก เมื่อกี้ผมไปแอบฟังพวกคนงานมันคุยกัน เห็นบอกว่า จับตัวไอ้จอยได้แล้วนะเสีย โกกระซิบ ฮะจริงหรือวะ สังวรยกมือขึ้นกุมขมับ ชิบหายแล้วไงแบบนี้ก็ซวยละสิ นั่นดิ ถ้าตำรวจรู้ว่าไอ้จอยเป็นคนของเรา เรื่องยาวแน่ ทำไงดีล่ะทีนี้ กูว่า เรากลับไปตั้งหลักที่ร้านก่อนดีกว่า อยู่ตรงนี้ชักจะไม่ปลอดภัย ไปกันเถอะ ว่าแล้วสังวรก็รีบเดินนำไปยังรถเบนซ์สีบรอนซ์เงินที่จอดรออยู่ ทว่าเมื่อเดินมาถึงรถทั้งคู่ได้พบกับตำรวจนายหนึ่งกำลังยืนเอาผ้าห่อน้ำแข็งประคบศีรษะอยู่บริเวณหน้ารถเบนซ์ จะไปไหนกันเหรอพี่ จ่าแบงค์หันมาถามสังวรหยุดชะงัก เอ่อ คือว่าผมกำลังจะกลับร้านนะ ผู้จัดการโกเสริมตอนนี้ร้านของเราไม่มีคนคุมเคาน์เตอร์เสียกับผมกลัวว่าจะมีคนแอบมาขโมยเงิน จ่ามองทั้งสองด้วยสายตาหวาดระแวง โทษนะครับแต่ผมคงจะปล่อยพวกผีไปไม่ได้ คำพูดนั้นทำทั้งสองหน้าซีดอ้าวทำไมล่ะ มีคำสั่งลงมาให้ผมกักตัวพวกผีไว้ก่อน จ่าตอบ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นทั้งสองหันหน้าสบตากัน บรรลัยละเสีย สังวรหันไปยังอีกฝ่าย อะไรกันจะมากักตัวผมได้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่คุณเทวินเขาโทรมาบอกให้กักตัวพวกผีไว้ จนกว่าเขาจะกลับมาถึง จะจะบ้าหรือวะ มีสิทธิ์อะไรทำแบบนี้ สังวรชักสีหน้าไม่พอใจ หลักถงหลักฐานหาอะไรก็ไม่มี แบบนี้มันกล่าวหากันนี่หว่า จ่าแบงค์ยืนนิ่งไม่โต้ตอบ ฮะ กูไม่อยู่ให้โง่หรอกมึงรีบหลบไปได้ละ เพื่อนของกูที่เป็นตำรวจก็มีนะเว้ย แล้วจะหาว่าไม่เตือน ว่าแล้วก็เดินนำลูกน้องไปยังรถเบนซ์ ทว่ายังไม่ทันจะก้าวถึงประตูจ่าแบงค์ขยับมือไปวางบนซองปืนพก ผมว่าพวกพี่ หยุดอยู่ตรงนั้นซะดีกว่า สังวรกับโกหยุดชะงักเฮ้ย จะชักปืนเลยเหรอ ผมก็ไม่อยากจะใช้มันหรอกพี่ แต่ถ้าไม่อยากให้มีเรื่อง เขาไปนั่งสงบสติในศาลาจะดีกว่านะ อะไรของมึงวะ กูแค่จะกลับร้านไปขายของถ้ามีเรื่องอะไรค่อยมาหากูที่ร้านก็ได้ จ่าแบงค์ส่ายหน้า ไม่ได้ครับเป็นคำสั่ง เออ ก็ได้วะ สังวรระเบิดอารมณ์ รอก็ได้ แต่ถ้ากูรอดไปได้เมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กัน จ่าแบงค์ทำเป็นไม่ได้ยินคำพูดนั้นหันกลับเอาน้ำแข็งประคบที่แผลต่อ เวลาผ่านไปเกือบสิบนาทีมีเสียงขบวนรถดังเข้ามาจากหน้าฟาร์ม จ่าแบงค์หันขวับ รู้สึกเหมือนมีพระมาโปรด โน้นพวกเขามาแล้ว มีปัญหาอะไร ก็ไปถามพวกเขาเองแล้วกัน สังวรกับโกมองไปยังขบวนด้วยสีหน้าวิตกกังวล ต่อจากตรงนี้แหละของจริง รถสี่ห้าคันจอดเรียงรายเต็มลานดิน หนึ่งในนั้นเปิดประตูออกมา ปรากฏร่างของผู้ใหญ่ปรีดาเทวินฉัตรชัยและนายจ่อยที่ข้อมือทั้งสองถูกสวมด้วยกุญแจ เราคนงานในฟาร์มต่างฮือฮา เมื่อเห็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของเขาถูกจับ เป็นไปได้ไงวะไอ้จ่อยเนี่ยนะกูว่าแล้วเชียวถึงว่าพักหลังๆมันทำตัวแปลกๆไม่น่าจะเป็นไปได้กูว่าเดี๋ยวมีหักมุมอีกรอบทำไมต้องเป็นไอ้จ่อยด้วยวะ แล้วเงินที่มันยืมไปกูจะได้คืนไหมเนี่ย ผู้ใหญ่ปรีดามายืนรวมกับผู้ช่วยโจ๊ก ระหว่างนั้นเขาหันไปสบตากับสังวรแล้วเผยรอยยิ้มของผู้ชนะ คุณสังวรครับ ผมอยากทราบว่า คุณรู้จักชายคนนี้หรือเปล่า เทวินเอ่ยถามพร้อมชี้นิ้วไปที่นายจอย ไม่ สังวรส่ายหน้า ผมไม่รู้จักมัน เทวินจ้องมองอีกฝ่ายเหมือนไม่เชื่อในคำตอบ แน่ใจนะครับ แน่ใจสิ ผมจะไปรู้จักมันได้ยังไงล่ะ นักสืบย่นคิ้ว เคยติดต่อกับเขาหรือเปล่า สังวรส่ายหน้า ไม่เคย ผมกับมันไม่รู้จักกันสักหน่อย งั้นเหรอ เทวินเผยรอยยิ้มหันไปทางคู่หูแล้วพยักหน้า เมื่อได้รับสัญญาณฉัตรชัยนำโทรศัพท์ของนายจ่อยขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองโทรไปที่เบอร์ล่าสุดของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ว่าแล้วก็เลื่อนหารายชื่อติดต่อล่าสุดแล้วโทรออก ฮะ ว่าไงนะ สังวรร้องตกใจ แล้วจู่ๆโทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้นอ่ะเออ สังวรล้วงออกมาอย่างตะกุกตะกัก หวังจะปิดเสียงเรียกเข้าระยำที่กำลังดังในขณะนี้ คือว่า เขาเลื่อนสไลด์หน้าจอไปมามือไม้สั่นเป็นเจ้าเข้า เสียครับ เทวินเรียก ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไง อ่ะเออคือว่า สังวรรู้สึกเหมือนโดนลากไปประจานกลางสี่แยก ระหว่างที่เขายืนทำอะไรไม่ถูก ได้เหลือบไปสังเกตเห็นผู้ใหญ่ปรีดากับลูกน้องกำลังยิ้มเยาะ สังวรเห็นแล้วอยากจะมุดดินหนีลงไปใต้พิภพ ผมคงต้องกักตัวเสียไว้สักพักนะครับ เทวินบอกช่วยกรุณารอผมกับพวกระหว่างไปค้นห้องนายจ่อยสักครู่นะ ห้องของนายจ่อยเป็นห้องเล็กๆในบ้านพักคนงาน ภายในมีสภาพไม่ต่างจากรังหนู นี่ไงเต็มเลย ฉัตรชัยบอกหลังจากพบเครื่องดักฟังกว่าครึ่งโหลซุกอยู่ในกระเป๋าเป้ที่นำออกมาจากตู้เสื้อผ้ากูว่าแม่งคงติดไว้ทั่วฟาร์มเลยแหละ เฮ้ยนี่มันสายลับขนานแท้ เทวินค้นดูในลิ้นชักพบสมุดโน้ตเล่มหนึ่งดูดิมันจดสูตรอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เขาพลิกอ่านไปสามสีหน้าก่อนจะยื่นให้อนุวัฒน์ดู อ่าปลาสดผักตบขี้ค้างคาวพวกนี้น่าจะเป็นรายชื่อส่วนผสมของปุ๋ยนะครับชายหนุ่มบอก เทวินยิ้มออกมา กูว่าละ แบบนี้ยังไงมันก็ดิ้นไม่หลุด ฉัตรชัยเริ่มรื้อกระเป๋าเป้อืมแต่กูยังไม่เจออะไรที่มันเกี่ยวกับงานของเราเลยนะ เทวินก้มลงมองใต้เตียง ค้นไปก่อนเถอะมึงมาถึงขั้นนี้แล้ว เออ แต่ถ้าไอ้เรื่องสายลับบ้าบอนี่กับงานของเราแม่งเป็นคนละเรื่องกันล่ะ แบบนั้นก็ซวยเช็ดเลยนะเว้ย เหมือนทำงานให้คนอื่นฟรี เขาลุกขึ้นยืนเมื่อไม่พบอะไรนอกจากขยะ ฟรีอะไร มึงก็แดกภาษีเข้าอยู่ทุกเดือนไม่ใช่เหรอ คนละฟรีไอ้ฉัตร มึงเข้าใจการเปรียบเปรยไหม เทวินเดินไปมารอบห้อง งานนี้มันงานของตำรวจเว้ย ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย ทำไงได้ก็มึงเสือกรับมาเองนี่ ฉัตรชัยรื้อของทั้งหมดออกมากองรวมกัน ก่อนจะจับเป้คว่ำลงแล้วเขย่าเศษด้านในออกมา กริ๊งมีขวดแก้วขนาดเท่าฝ่ามือร่วงลงมาเฮ้ยอะไรวะ เทวินกับอนุวัฒน์หันขวับอะไร ฉัตรชัยนำขวดแก้วขนาดจิ๋วขึ้นมา จ้องมองของเหลวสีน้ำตาลเข้มที่เหลืออยู่ก้นขวดอย่างพินิจ นี่ใช่งานของเราหรือเปล่าวะ ของเหลวสีน้ำตาลในขวดนี้มีสารไพรินเป็นส่วนผสมอยู่นะครับถึงจะไม่ใช่ไพรินบริสุทธิ์แต่การมีไว้ครอบครองแค่นี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้ว อนุวัฒน์บอกกับสามผู้ต้องสงสัยผู้ใหญ่ปรีดาผู้ช่วยโจ๊กและเหล่าคนงานที่ทิ้งหน้าที่มาดูการสอบสวน คุณรู้ได้ยังไง ผู้ใหญ่สงสัยคือสีมันยังกับกากน้ำตาลที่ผมใช้หมักปุ๋ยเลยนะ ผมใช้ชุดทดสอบนะครับชายหนุ่มชูแท่งพลาสติกลักษณะคล้ายที่ตรวจครรภ์ขึ้นมาเห็นขีดแดงๆตรงนี้ไหมยังกับที่ตรวจเยี่ยวเลยนะนั่น คนงานนายหนึ่งกล่าวขึ้น ใช่ครับทำงานคล้ายๆกัน แต่ชุดทดสอบอันนี้ไม่ได้ดูว่ามันขึ้นขีดหรือสองขีดนะ เราจะดูที่ขีดสีแดงว่ามันเข้มหรือเปล่าถ้าเข้มมากก็แสดงว่าสารที่ตรวจบริสุทธิ์มาก แต่การทดสอบครั้งนี้ขีดแดงไม่ค่อยเข้มนะแสดงว่าสารที่เจอไม่ค่อยบริสุทธิ์แต่เอาจริงๆหลอดแค่นี้หลอดเดียวก็น่าใช้ก่อเรื่องคืนนั้นได้แล้วล่ะ เดี๋ยวนะก่อเรื่องอะไร สังวรแสดงสีหน้าประหลาดใจ เทวินหันไปตอบ เรื่องงานเลี้ยงที่มีคนท้องเสียในคืนนั้นไงครับฮะนี่สรุปว่ามีคนวางยาจริงๆเหรอ เขาทำหน้าไม่อยากจะเชื่อ พวกคุณแน่ใจได้ยังไง ว่าไอ้แตงโมนั่นมันไม่ได้เน่า จะเข้าคุกอยู่แล้ว พูดอะไร ระวังปากหน่อย ผู้ใหญ่บอก สังวรหันขวับถุย ที่กูพูดมันเรื่องจริงทั้งนั้น ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆเทวินปราม แล้วคุณตำรวจไปเอาไอ้สารนั่นมาจากไหน สังวรถาม เราเจอมันในห้องของนายจอย ว่าไงนะ สังวรร้องตกใจหันมองไปที่นายจอยของมึงเหรอ นายจอยแสดงอาการตกใจไม่แพ้กันเปล่านะผมไม่เคยเห็นมันมาก่อน อ้าวเฮ้ย แล้วมันไปอยู่ในห้องมึงได้ยังไงวะ เราเจอมันอยู่ในกระเป๋าเป้เป้ที่ใช้เก็บอะไหล่เครื่องดักฟังนะชัดชัยอธิบาย มันไม่นะไอ้หลอดนั่นไม่ใช่ของผมผมผมไม่เคยใช้มัน จอยกล่าวอย่างลนลาน โจรที่ไหนมันจะบอกว่าตัวเองเป็นโจรล่ะครับคุณตำรวจ ผู้ใหญ่ว่า ใส่ร้ายกันนี่หว่า สังวรหันไปชี้หน้าไอ้ผู้ใหญ่เวรนี่แหละมันเอามายัด ใจเย็นๆกันก่อนนะครับ เรื่องนี้ไว้ค่อยไปคุยกันที่โรงพัก ไม่ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น สังวรยืนกรานพวกคุณต้องเชื่อที่ผมพูดนะ นั่นไม่ใช่ยาของผม ตอนนี้ผมยังไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ ไว้ไปคุยกันที่โรงพักจะดีกว่า เทวินมองไปยังจ่าแบงค์ จ่า เรียกรถให้เราแล้วใช่ไหม นายตำรวจพยักหน้าเรียบร้อยครับอีกแป๊บ ไอ้อู๊ดคงจะมาถึง โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญพวกคุณทั้งสามไปโรงพักนะ ไม่ สังวรร้องออกมาผมไม่ไป โธ่ คุณอย่าให้ผมต้องพวกคุณเป็นตำรวจประสาอะไรวะ สังวรฉุนขาด แค่นี้ก็ดูไม่ออกเหรอ ผมยังไม่ได้ตัดสินอะไรนะครับ แค่จะพาพวกคุณไปสอบ สอบบ้าอะไรเล่า สังวรตัดบทแสดงอาการเดือดดาลคุณคิดว่านี่เป็นฝีมือผมเหรอ เอายาพิษใส่อาหารให้ชาวบ้านกินเนี่ยนะ ผมรู้ครับแต่ว่าไม่ต้องมาแต่ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ เรื่องอื่นผมอาจจะผิดจริง แต่เรื่องนี้ผมไม่ผิดแน่ ไอ้ที่ชาวบ้านเขาท้องเสีย เพราะแตงโมไอ้ผู้ใหญ่มันเน่าจริงๆผู้ใหญ่เริ่มเดือด ไอ้ห่านี่มันมึงหุบปากไปเลย สังวรชี้หน้าด่าหันกลับมายังเจ้าหน้าที่ พวกคุณไม่สงสัยบ้างเหรอ ปุ๋ยของมันน่ะตัวดีผสมสารอะไรเข้าไปบ้างก็ไม่รู้ นั่นแหละสาเหตุที่ทำคนท้องเสียกัน เรื่องปุ๋ยนี้ผมยินดีให้ตรวจสอบนะ ผู้ใหญ่บอก ตรวจหาอะไรล่ะ คงจะเจอหรอกมึงทำลายหลักฐานทิ้งไปหมดแล้วนะสิ ไอ้ห่านี่ ปากดีไม่ดูสถานการณ์เลยนะมึง ทำไมล่ะที่กูพูดมันตรงกับความจริงใช่ไหม เฮ้ยไอ้เวรนี่ พอเถอะครับ เทวินปรามทั้งสอง ผมรับรองว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรม แต่ตอนนี้ขอแค่ ไม่ผมจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น คุณตำรวจต้องพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ก่อน สังวรไม่ยอมแพ้เมื่อกี้คุณบอกว่าเจอสารนั่นในห้องไอ้จอยใช่ไหม ครับเราเจอมันที่นั่น แล้วเจอหลักฐานอย่างอื่นอีกไหม ก็มีพวกเครื่องดักฟังแล้วก็สมุดโน้ตแค่นั้นเองเหรอ ครับเมื่อได้ทราบเช่นนั้นสังวรยิ้มออกมา ถ้าเจอแค่นั้นมันก็บอกแค่ว่า ไอ้จอยมีสารอันตรายไว้ในครอบครอง ไม่ได้พิสูจน์ว่าไอ้จอยเป็นคนเอาสารนั่นไปใส่ไว้ในแตงโม คำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงัก นายจอยที่ยืนอยู่ข้างๆหันมาบอก เสียแต่ผมไม่ได้ทำเออกูรู้ สังวรตะคอก มันจะเป็นของมึงจริงหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ตอนนี้กูอยากให้คุณตำรวจเขาพิสูจน์ให้ดูก่อน ว่าจะเอาสารนั่นไปใส่ในแตงโมได้ยังไง คำพูดของสังวรทำผู้ใหญ่ปรีดากับพรรคพวกเริ่มหน้าเสียเทวินได้แต่ยืนนิ่งไม่โต้ตอบ อ้าวเงียบทำไมล่ะ สังวรเริ่มได้ใจ คงจะพิสูจน์ไม่ได้ละสิ มันไม่มีทางอยู่แล้วที่จะเอายาพิษไปยัดไว้ในแตงโม ทั้งๆ ทที่ยังไม่ได้ปอกเปลือก เว้นแต่แตงโมลูกนั้นมันจะเน่าอยู่แล้วจริงไหม ผู้ใหญ่ปรีดาได้ฟังเช่นนั้นก็แสดงท่าทีกระวนกระวาย หรือสถานการณ์กำลังจะพลิกกลับ ผู้ใหญ่ตัดสินใจเดินมากระซิบที่ข้างหูเทวิน เออ คือผมคิดว่า ไม่เป็นไรครับผู้ใหญ่ เทวินบอกปัดหันกลับมาที่สังวร ผมคิดว่าผมรู้วิธีใส่ยาพิษนั่นโดยไม่ต้องปอกเปลือกนะ จะให้รอไปถึงเมื่อไหร่จะเที่ยงกว่าแล้วนะเฮ้ย สังวรบ่น หลังจากที่เทวินบอกว่าจะอธิบายการนำยาพิษไปใส่ในแตงโมเขาขอเวลาเตรียมอุปกรณ์ประกอบการอธิบายประมาณสิบนาที แต่พอเอาเข้าจริงเวลาผ่านไปแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง ใจเย็นๆสิครับผมกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์สาธิตอยู่ เทวินบอกขณะนำอุปกรณ์มาเรียงไว้บนโต๊ะ เพื่ออะไร ถ้ารู้ก็บอกมาเลยสิจะทำให้มันเสียเวลาทำไม เพื่อจะให้เห็นภาพชัดๆไงครับอธิบายอย่างเดียวคุณอาจจะไม่เห็นภาพ ผมขี้เกียจมาเถียงทีหลัง สังวรส่ายหน้า ไร้สาระที่สุด พวกคนงานของผู้ใหญ่ปรีดาเดินนำสิ่งของที่เทวินใช้ประกอบการบรรยายมาส่ง สีขาวสำหรับทาบ้านหนึ่งถัง มีดไดหญ้าเล่มหนึ่ง และคาตานะเล่มงามของผู้ใหญ่ เทวินมองดูอย่างพอใจทว่ามันยังขาดไปอีกหนึ่งอย่าง และแตงโมล่ะครับ อยู่นี่ ผู้ใหญ่ตะโกนบอกขณะเดินถือแตงโมขนาดปกติเข้ามา เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โชคดีที่ผมเหลือเก็บไว้กินเองไม่งั้นต้องไปซื้อในตลาด ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ เทวินรับแตงโมมานำมันวางลงบนโต๊ะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมทุกฝ่ายก็มารวมกันเสนอหน้าที่ลานดิน เอาละครับตอนนี้ ของก็พร้อมแล้วเทวินบอกกับทุกคน บนโต๊ะที่ตั้งอยู่ด้านหน้า ประกอบไปด้วยของสี่สิ่งแตงโมขนาดปกติ สีขาวสำหรับทาบ้าน มีดดายหญ้าและดาบคาตนะ ก่อนจะเริ่มอธิบายต้องบอกก่อนนะครับ ว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมา ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า ผมก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน สังวรกับผู้ใหญ่ปรีดาจ้องมองผู้บรรยายอย่างใจจดใจจ่อ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะตื่นเต้นกับการนำเสนอในครั้งนี้มาก เราทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าคนร้ายจะนำยาพิษใส่เข้าไปในแตงโมโดยที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกได้อย่างไร ถ้าจะให้คิดแบบง่ายๆ มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับ คือการใช้เข็มฉีดยาฉีดสารพิษเข้าไป แต่วิธีนี้ อาจจะให้สารพิษกระจายได้ไม่ทั่วถึง เป็นไปได้ยากมากที่แตงโมทุกชิ้น จะปะปนกับสารพิษแบบที่เป็นในคืนนั้น แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้สารพิษกระจายไปทั่วถึง เทวินนำดาบคาตนะขึ้นมา จากบันทึกของตำรวจ ดาบเล่มนี้ถูกใช้เป็นมีดหั่นแตงโม ถ้าสมมุติว่าผมแทนดาบเล่มนี้ด้วยมีดไดย่า เขาวางคาตนะลง แล้วหยิบมีดไดย่าขึ้นมา ส่วนสารพิษผมขอแทนด้วยสีกระป๋องนี้ ทุกสายตาจับจ้องไปยังกระป๋องสีทาบ้าน พอจะเก็ตกันหรือยังครับ ว่าแล้วเขานำมีดไดย่าจุ่มลงในกระป๋องสี วนไปมาครู่หนึ่ง นำมีดขึ้นมา แผ่นเหล็กสนิมเครอะถูกอาบไว้ด้วยสีขาว สังวรมองการกระทำนั้นอย่างตกตะลึง พอจะเดาถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปได้ไม่ยาก เทวินเผยรอยยิ้มใช้มีดเคลือบสีผ่าลงไปที่แตงโม จากหนึ่งกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นสี่จากสี่กลายเป็นแปด นี่แหละครับวิธีของคนร้าย เทวินมองลงไปยังแตงโมที่ถูกแบ่งออกเป็นแปดซี่ ทุกคนจะเห็นได้ว่าแตงโมทุกชิ้นถูกป้ายด้วยสีขาว สังวรกับลูกน้องหน้าเสียผิดกับผู้ใหญ่ที่เผยรอยยิ้มออกมา นักสืบเงยหน้าขึ้น จ้องมองไปยังสามผู้ต้องสงสัย แล้วจากการสอบปากคำ ในงานคืนนั้นคุณจอยเป็นคนดูแลดาบที่ใช้หั่นแตงโม ผมว่ามันมีโอกาสอยู่นะ ที่คุณจะใช้วิธีนี้ในการวางยาพิษ สังวรหันขวับไปยังลูกน้อง อะไอ้จอย มึง เทวินวางมีดลงบนโต๊ะชำเลืองมองไปที่บริเวณหน้าลานดิน เห็นรถตำรวจคันหนึ่งจอดรออยู่ เอาละครับทีนี้คุณสังวร จะไปกับผมได้หรือยัง